สวัสดีครับ ผมนายธนาคมพรหมอินทร์รหัสหกห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สองห้าสามแปดครับ
สวัสดีครับ ผมนายภูวเรศ พลำปาง รหัสหกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์สองห้าสี่สองครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิชยา พงษารหัสหกห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สองห้าสี่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวรวิศรา สมานญาติ รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สองห้าสี่สาม
ขั้นตอนที่หนึ่ง นำนมจืดตัดใส่แก้วหนึ่งกล่อง สอง เทนมเปรี้ยวใส่ปริมาณครึ่งขวด สาม ใส่น้ำตาลที่เตรียมไว้หนึ่งช้อนโต๊ะ สี่ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนสุดท้าย นำขวดที่เตรียมไว้เทนมลงในขวดและหมักไว้สามวันจึงสามารถนำไปใช้งานได้